ลงเรือน้ำแห้งอ่ะไม่จ่าย เออดีเหมือนกันนะพี่แก้วนะ ไหนลองดูสิ เออลงเลยคุยลงเลยอย่าแก้วอย่าอย่ายีเรียกอย่ายีเออบังแก้วเลย ลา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  เอาละครับบัดนี้เราจะจัดรายการลิเกคอนเสิร์ตนะครับ เป็นลิเกป่าคอนเสิร์ตนะครับเพื่อเตรียมการเดินทางอายายีไปตาแปงครับ ความที่ตรงนี้ ครับขณะนี้บังกำลังแต่งตัวอยู่แล้วนะครับ ลงจองกลางไม่มาจูลงจองหลังคาเออเอาละเอาละ แต่ในตรงนี้ ไอ้เลงเจงคงมาจูลงจองหลังคาไอ้เรือเจือเกลือไปเจอเกลือแล้วก็จุ่มลูกลาอ๋อ ไอ้ลูดจุดกุดเมื่อโลกบางกุดไอ้นี่ลูกว่าเอ้า ไอ้เล่วังคาอยากกินลูกว่ามาเลยลิเก สวัสดีครับเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจ็ดสีคอนเสิร์ต มาจึงเรียกพระจังและเรียกน้องยายี ผมเข้ากัน นี่เลยเป็นเป็นอะไรแขกแดงแล้วกู เอิงอะไรจังเรียกยายีถ้าน้องอยู่ตรงนี้ก็น้องรีบออกมา วันนี้แล้วน้องที่ก็เราต้องไป เออต้องไปจะเราไปลำใหญ่ก็ลงลำหน้าวา ที่โต๊ะกูอ่ะ จะไปไม่ไปละเวออีจี ตรงนี้เลยน้อยตรงนี้เลยน้อย หนังแรกเฉยๆเบาฟัก ไปไม่ไปเวออีจีจะไม่ไปไม่นู่นนี่จะไปรับตัวยีมาทำหนังสือยา อายายีออกมาเลย รวยจริงไอ้แกมึงเรียนมาแต่น้อย กูไม่ใช่คนธรรมดากูรู้แล้วแล้วว่ามาตอนหาแล้ว อย่าไปขัดกันสิอายายีแต่งตัวมาเลย โอ้ โอ้ ได้เรื่องกันกู ว้า ยามบานันยายีตาอยู่อีกวันอิ่มออกมายิ้มอยู่ริมหน้าต่างน้อง ไม่รู้ใจกันเพื่อข้างหน้ารอรถแทรกเตอร์ข้างหลังมอเตอร์ไซค์ไว้ ชาติสีมาเบิกมามองแขกแดงโอ้ยฮักอย่างแรงแล้วจะลงลำนาวา ลาแล้วเนอลาพี่ลาน้องลาพวกของวงศาบังจะพายายีไป ไกล เสียแน่ ออกได้แล้วอย่ายี่เอ้ยที่แต่งตัวอยู่เลย โอ้ยนะน้องโอ้ยนะน้องสาวนะสาวน้องใหญ่ มาฟังเสียงพี่เรียกน้องนวลนางฟังเสียงพี่เรียกน้องนวลนาง วันนี้บางละบางเอ้ยจะพาไปลงลำนะว่าที่ไปเสียไกลอายห่วงแด้ห่วงอีพ่อห่วงแด้ห่วงอีแม่ทุกแต่แต่ต้องมาจากไกล ไปแล้วต้องไปกับบางไปไปแล้วต้องไปกับบางก็ลงลำในบางจะไปลงลำไหนจำนะจำมาจำแล้วเนื้อสาวให้กูได้หวามั่ง จำจะแล้วจำแล้วเนื้อสาวก็น้ำตาปัญญามันย่อยไหลย่อยไหล โอ้ยบางเอ้ยบาง ปล่อยผมแล้วที่ลงลำหน้าว่าบางเอ้ย ต่อดีลันลัดแล้วตัดใจน้ำเจียว แต่บนปวดจังกู น้องเออนั้นลัดตัดใจน้ำเจียวมองเห็นน้ำเกี้ยวแล้วเย็นน้องเย็นใจเย็นเด้อน้องหวานเย็นกินดีลองลำนี้เอาที่ไปถึงใด เย็นแล้วเย็นอกเย็นใจสายน้ำไหลก็ไปไกลแต่แต่โอ้อีพ่ออีแม่ของสาวต่อยอยู่หลังนั่งเออนั่งนั่งแต่นั่งคอยหา ตามบางว่าบางเอ้ยก็อันยัง ก็ในก็ในก็ในละน้อง ก็ในละน้องที่ว่าเจ้าร้องและร้องเออตามบังก็อยู่ใกล้อยู่ที่ริมใกล้เดี๋ยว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  เออโปรดกรุณาเห็นดูผู้ชมมันไม่ตัดเลวกูอะ เก้ากันเบลออย่างนี้มันแปลกนะฮะ รับรองว่าเราต้องมีเงินใช้แน่ๆเป็นศิลปินที่แปลกแล้วนี่ไปได้เสื้อนี้มาจากไหนเนี่ย ผมห้ามนุกแล้วนางใหญ่ยี่นี่ อันนี้ได้มาแต่ไหนเสื้อนี่อย่าพูดดังๆของอาจารย์จินดาดู แกขายนมโคแลตากไว้หลังบ้านไม่ได้ลักขโมยหยิบมาไม่บอกค่ะ เอออยู่ห้ามจริงวะ <laughs> เลยไม่มีพิษกับลงอย่ารวงวะอย่าเนี่ย เมื่อเลยตรงนี้หลงแดงสุกแดงเลย ไอ้ตรงนี้ติดวันอย่างพอเรื่องเรื่องไอ้ตรงนี้หลงว่าคลอกดำปึ๊ดไล่ หน้าผ้าจุมปุนงัวเลย ไอ้ต้องอย่าดูหมิ่นศิลปินกูแล นั่นเราเดินทางกันวันนี้พี่แก้วนะ ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปภายใต้ของคุณงามความดีคุณของพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปเจอวัดวาอารามไปเจออาจารย์ท่านผู้รู้เราถามเขา ว่าสิ่งที่เราอยากรู้ว่ามนุษย์ที่ตายแล้วน่ะเขาใช้ได้อะไรมาผูกและผูกตรงไหนมันหมายถึงอะไรเออเราคอยท่าบอกกันนะอยู่นี้ก็จน เราต้องเสี่ยงโชคหรือไม่หลอกลือ อันนี้ปีนี้คือโอกาส ถ้าไม่ผิดพลาดอาจประสบความหมาย เอาพุทธธรรมสององค์สามนี้มานำกายออกจากก็ตั้งยอดใจ ตอนนั้นคือนายสายชน ตอนนั้นนายสายชน คนเราจะยากจนหรือว่าร่ำรวยคุณงามความดีทำได้เสมอเหมือน ค่าอันยิ่งใหญ่สูงส่งของมนุษย์คือผู้ที่มีธรรมะ มีคุณงามความดีนั่นเอง นายสายชนก็ไม่ถือว่านี่คือปมด้อย เขาไม่ถือว่าเป็นการมักใหญ่ไฟสูง เขาไปสู่ความดีด้วยเส้นทางของความดี แต่ความสำเร็จมันจะมีหรือไม่ครับอันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ติดตามสังเกตการความเคลื่อนไหวเป็นไปของชีวิตนายสายชนครับท่าน อีกมิติหนึ่งของหนังตะลุงพี่น้องครับ ลักษณะเช่นนี้ก็ตอบได้ทันทีว่ามันก็คือยักษ์ แต่ยักษ์ชนิดนี้มันเป็นยักษ์ที่ลึกลงไปจากการพัฒนา ยักษ์ที่พัฒนาแล้วก็เป็นยักษ์ที่ยังมีภัยต่อสังคม นี่มันเป็นยักษ์ป่า มันขนานนามตัวมันเองว่าชื่อนางยักษ์ซาตัง อยู่ในป่าดงดิบ มันมีเวทมนต์คาถา ที่จะใช้เป็นวิชาหาอาหาร มันจะชนะอะไรก็แล้วแต่เถอะครับแต่สิ่งหนึ่งทุกชีวิตจะต้องพ่ายแพ้ นั่นคือธรรมชาติ เดี๋ยวนี้นางยักษ์ซาตังก็ถูกธรรมชาติสร้างปัญหาอย่างมาก อะไรคือปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กับนางยักษ์ผู้นี้ ครับพี่น้องครับสังเกตความเคลื่อนไหวไม้ดีครับท่าน อยากสร้างงามที่วันปี เหล่านี้ซีกูปิ้วมึก อยู่ไพรลึก กูอาศัยนี่อยู่ในถ้ำหลวง ตัวกายามันปลุยมาปลอกแลกขึ้นมาเป็นพวง ออกเป็นดวงวานเป็นดังสังกังก็มี อยู่เดียวได้ได้กูกูจะไม่มีผู้ที่มาชิด มันเน่าจิตมันเน่าลม เพราะกูยังเป็นเจ้าพรหมจารี อายุนางมานเกิดไม่นานต่อแปดพันกับเก้าปี ลูกพวกกูไม่มีนึกแล้วจีสวงใน <laughs> เจ้าพระคุณเอ้ยไอตัวความหนาวนี่ตัวมันเป็นยังไงกูมองไม่เห็นตัวแต่มันทำให้กูหนาวว้าเหวในดวงใจ อยากจะหาผู้ที่มาเป็นคู่ชีวิตอยากจะมีลูกมีเต้ามันหายาก อยากด้วยกันสูญพันธุ์หมดสัตว์ป่ามันเกรงข้าจะกิน เฮ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยมนุษย์นี่ก็พอจะแก้ปัญหาได้มั้ง ตัวมันเล็กแต่อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนคุยของกูได้ วันนี้ช้าทำไมอีสาตังควรจะบากหน้าไปหามนุษย์ในท้องถิ่นที่มีมนุษย์ดีกว่าแล้วล่ะกู <laughs> พี่น้องคงยังจำบุคคลทั้งสามนี้ได้นะครับ ก็เจอกันที่ตำบลบ้านยางลม แล้วก็เข้ามาเป็นพรรคพวกเดินทาง ขณะนี้ ขอบขันธสีมาของนครโครนก มันก็เข้าสู่ในป่าลึกแล้ว ทรงรุริยาก็ได้หยุดพักสนทนาหารือกับนุ้ยและเท่ง จะสนทนาหารือกันด้วยเรื่องใดสาระใดติดตามครับ พอดูแววตาพี่มองสาว ตอนนี้พี่นี่น้องมีก้าวใจ แววตาพี่ต้องมองสาวน้องมีก้าวใจ มีทุกใดในลองบอก พี่หนุ่ยนะความหมาย ก็จากบ้านอย่างลม เอาเดือนกว่ากว่าหรือว่ามีสบาย มองหน้าพี่ใจยืนเจ้าน้องมีก้าวใจ ทำไมพี่นุ้ย ทำไมพี่เท่ง ไม่สบายใจหรือว่าทุกข์อะไรทำไมแววตาคุณเหมือนจะมีความคิดถึงอะไรหรือยังไงฮะ หรือผมทำอะไรให้ไม่สบายใจบ้างหรือเปล่า พูดสิคนเราไม่บอกกันมันไม่รู้ แรงกันเอง แรงกัน มึงแรงนะมึงแรงว่า มึงแรงจังว่ากู อะกูก็แรงมันเดี๋ยวมึงหวาแหละ รู้เรื่องเดียวกันมีปัญหาเหมือนกันพูดคนเดียวก็ได้ พูดมาสิผมชอบการตรงไปตรงมา การแลกกันเตรียมใบใจกันที นะไอ้ตรงสุริยานะ ครับพี่เท่ง